สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui ShareShow สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ปุ้ยก็จะมาแจ้งข่าวด่วนเกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะคะ ข่าวด่วนก็คือว่านายกรัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเพิ่มเติมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ หรือวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจำนวนสิทธิ์ที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ก็มีทั้งหมด เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สิทธิ์ ซึ่งเป็นการรวบรวมสิทธิ์ที่เหลือจากผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในรอบที่ผ่านมา เพื่อให้ครอบคลุมผู้เข้าร่วมโครงการตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สิบ ล้านคนนะคะ สำหรับช่องทางการลงทะเบียนนะคะ ก็ประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จนกว่าจะครบจำนวน ส่วนคนที่จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้ก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อนค่ะ นอกจากนี้ทางนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเพิ่มเติมว่าให้กระทรวงการคลังพิจารณารายละเอียดหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง หรือที่จะเกิดขึ้นในเฟส สอง นะคะ ตลอดจนพิจารณาความเป็นไปได้ในการขยายโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดของโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่แม่ปุ้ยเอามาฝาก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ข่าวนี้ออกไปด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ